สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนบน smartwatch ของ Garmin นะครับ ซึ่งการตั้งค่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าผ่านมือถือระบบ Android นะครับ ซึ่งต้องลงแอป Garmin Connect ด้วยนะครับ Garmin ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Garmin Venu 3 นะครับ แล้วก็มือถือที่ใช้เป็น Google Pixel 8 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Android แน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งค่าเราต้องเชื่อมต่อ Garmin กับมือถือผ่านบลูทูธก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่แอป Garmin Connect นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่า More นะครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ตัว interface จะต่างกับ iOS นะครับ Android ก็จะไปที่มุมขวานะครับคำว่า More เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับที่คำว่า Setting จะอยู่บริเวณด้านล่าง ไปที่คำว่า Notification นะครับ ไปที่คำว่า App Notification ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว จะขึ้นแอปทั้งหมดนะครับที่เราลงในมือถือเราไว้นะครับ เราสามารถไปเลือกเปิดปิดการแจ้งเตือนได้อย่างอิสระเลยนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะเปิดการแจ้งเตือนสำหรับแอปที่ชื่อว่า Agoda ผมก็แค่เปิดแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ถามมานะครับ การแจ้งเตือนจาก Facebook นะครับ ให้เราเลื่อนไปที่แอป Facebook นะครับ แล้วก็เปิดแค่นี้เองนะครับ เวลามีข้อความมีโพสต์เข้ามาในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ จาก Facebook เนี่ยก็จะขึ้นไปแจ้งเตือนบน smartwatch Garmin นะครับ แต่ผมไม่ได้เล่น Facebook นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเปิดไว้นะครับ เราสามารถจะตั้งการแจ้งเตือนกับแอปอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนบน smartwatch Garmin นะครับกับมือถือ Android นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถาม สามารถทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ